นี่พี่น้องผัดก๋วยเตี๋ยวยายแป๋ม ผัดกะเพรา <laughs> เว้าผิดเว้าผิดผัดกะเพรา ยายก็บ่เฮ็ดน้ำพริกมาต่างหากเพราะว่ามันมี ตำ คำใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อื้อหือ แซ่บหลาย กินเลยค่ะพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ได้ต้องไม่ผักไปนำ ผักมันหลายโพดพี่น้อง เน้นๆ ทอดไข่ดาวค่ะผู้ใดอยากพี่น้อง ยายก็เบื่ออาหารพี่น้อง กินเนี่ยเจ้าของหมัง แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องคำใหญ่ๆ โอ้ย ผัดกะเพรา แซ่บพี่น้อง คำเบิ่มๆ ไผผัดมักกับ <coughs> ผัดกะเพราทะเลก็ผัดโลดพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง ไปก่อนนะ ไปกินก่อนพี่น้อง พอแล้ว <coughs> ไปกินต่อจ้ะ บ๊ายบาย เนาะ มาผัดกะเพรายายแป๋ม กินกับหยังติ อันเก่าค่ะพี่น้อง ของเก่ายาย ตำ เขาเรียกตำอะไร ตำหยังก็พี่น้อง สะใบายนาง ผักขี้ริ้วบ่พี่น้อง เออ มา นี่แหละ ยายแป๋ม จัดไปจ้ะ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ คำสวดๆ ไปเลย กินกับผักกาดค่ะพี่น้อง บ่มีผักยายก็บ่แล้ว ยั่วๆ จ้ะ ผัดกะเพรา อร่อยมาก มา นี่ มาค่ะ ผัดกะเพรา ยายจะผัดกะเพรา กะเพราหมูค่ะทุกคน กะเพราหมูค่ะ นี่มาผัดกะเพราค่ะพี่น้อง ใจเย็นๆ ค่อยๆผัดนะคะ ดู นี่กะเพรานะคะทุกคนนี่ ซื้อมาจนเหี่ยวจ้ะพี่น้อง อันนี้ซื้อมาหลายมื้อแล้ว วันนี้ก็ไปซื้อมาใหม่ แต่บ่ได้มีกะเพราค่ะพี่น้อง มีผักชีลาว มีอะไรพวกนี้ ซื้อมาใหม่วันนี้ วันนี้ตัวนี้ซื้อมาหลายวันมาก นี่ทุกคน อันนี้คือผัดกะเพราของยายแป๋ม โอ้ย เดี๋ยว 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 ไหน ผัดกะเพรา ยายแป๋ม ผัดกะเพรา แล้วก็ใส่ มีใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดลงไปนำค่ะพี่น้อง ใส่กะเพราลงไป โอ้ ใส่ไปเน้นๆเลยค่ะกะเพรา มัดหนึ่งไปเลยค่ะพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้อง ผัดกะเพราฝีมือยายแป๋ม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย นี่ผัดกะเพรา เฮ็ดแห้งคักหลายก็บ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าคนนี่ ที่จริงแป๋มอยากจะทำแบบแห้งๆ แต่ก็บ่กล้าเฮ็ดดอกพี่น้อง เพราะว่าคนทางนี้เพิ่นก็บ่กินแบบนั้นนะพี่น้อง คือผัดให้สามีกับลูกชาย ส่วนยายมีอะไรของยายกินอยู่แล้วไง เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว เพื่อนๆ นี่ มาดูกะเพรา นี่ตัดไปค่ะพี่น้อง นี่ หวังว่าถ้าให้แห้งมากไม่ได้นะคะทุกคน อย่าแห้งคัก แห้งมากเขาก็จะกินไม่เป็น ถ้าบ้านเฮาก็ผัดแห้งๆ แม่นบ่พี่น้อง มา เฮ้ย โอเคไหมทุกคน น่าจั๊วะ น่าเจี๊ยะไหมคะพี่น้อง แค่นี้จริงๆ พี่น้องจ๋า กะเพราไก่ กะเพราหมู จะแซ่บป่ะพี่น้อง
ปานเลย